สยามหรือว่าทองหล่อฮะ
สยามครับ
ทองหล่อแน่นอนครับ มีที่ดินเปล่าทำเต็นท์รถหรือว่าขายวัสดุก่อสร้างดีครับ
ทำเต็นท์รถดีกว่าครับอยู่เฉยๆดีกว่าให้เขามาเช่าเอา
ผมว่าขายวัสดุก่อสร้างดีกว่านะครับ เพราะว่าได้พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะมาเผลอกราคาที่ดินแพงกว่าตัวการค้าขายอีกครับ ติด บี ที เอส หรือว่า เอ็ม อาร์ ที ดีครับ
พี่ชอบติด บี ที เอส มากกว่าเพราะว่ามันไปได้ถึงตอนเหนือสุดแล้วก็ตอนตะวันออกสุด
จริงผมชอบตัว บี ที เอส นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่า เอ็ม อาร์ ที ช่วงหลังเนี่ยมาแรงจริงๆ เพราะว่าใกล้แหล่งงานแล้วก็ใกล้ไปกับโปรเจกต์ขนาดใหญ่ ติดเซเว่นหรือว่า Big C ครับ
เซเว่นดิ
เซเว่นอีเลฟเว่นครับ ถนนพระรามสี่หรือว่ารัชดาภิเษกครับ
พี่ชอบรัชดามากกว่า
ผมชอบพระรามสี่นะครับ ถ้าให้เลือกสะพานข้ามแยกหรือว่าสะพานข้ามคลองดีครับ
สะพานข้ามแยกดีกว่านะสะพานข้ามคลองมันใหญ่อะแล้วมันดูดูน่ากลัว
สะพานข้ามคลองดีกว่าครับ ข้ามแยกรู้สึกมันต้องมีแยกหลายแยกมันค่อนข้างใช้ชีวิตวุ่นวายครับ ที่ดินทรงแบบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือว่าเป็นคางหมูหน้ากว้างดีครับ
สี่เหลี่ยมจัตุรัสดิเวลาก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยระยะล่นระยะเว้นมันง่ายเข้าใจง่าย
สี่เหลี่ยมจัตุรัสดีกว่าแน่นอนครับคางหมูเนี่ยต่อให้ได้หน้าที่ดินกว้างก็จริงนะแต่ว่าออกทำอะไรค่อนข้างยากมากเลยครับ